สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องการดุลสมการเคมีค่ะ เสนอคุณครูอรัญญาหมอกชัย จัดทำโดยนางสาว Paktanan Taweesusatian ค่ะ การดุลสมการเคมีนะคะก็คือการทำให้อะตอมทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ ด้านซ้ายนะคะเราจะเรียกว่าสารตั้งต้น ด้านขวาเราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ค่ะ การดุลนะคะ เราจะเติมเฉพาะตำแหน่งด้านหน้าโมเลกุลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะ เราจะเช็คไปทีละธาตุเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นออกซิเจน 2 อะตอมนะคะ เราจะเรียกว่าอะตอมอิสระ เราจะเก็บไว้ดุลสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอะตอมอิสระเมื่อเราเติมตัวเลขลงไป จะไม่กระทบกับธาตุตัวอื่นค่ะ C นะคะ มี 1 C ด้านนี้ก็มี 1 เท่ากันแล้วค่ะ H มี 4 H ด้านนี้มี 2 ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ H มี 4 เท่ากัน เราจึงต้องเติม 2 ลงไปเพื่อทำให้คูณกัน แล้วจะได้อะตอม 4 อะตอมค่ะ เมื่อ H มี 4 O ก็จะมี 2 อะตอมด้วยเหมือนกันค่ะ เรามาดู O ที่ด้านขวามือนะคะ O ที่ด้านขวามือก็จะมี O ตรงนี้ 2 อะตอม O ตรงนี้ 2 อะตอม เมื่อรวมกันก็จะเป็น 4 อะตอมค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ มี O อยู่ 2 อะตอม ดังนั้นเราจึงเติม 2 ลงไป เพื่อทำให้ O ทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ เรามาเช็คกันอีกรอบนะคะ C มี 1 C ตรงนี้ก็มี 1 H มี 4 H ตรงนี้ก็มี 4 O มี 4 O ด้านขวามือมี 2 บวกอีก 2 เป็น 4 ดังนั้นข้อแรกจึงเท่ากันแล้วค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 กันต่อนะคะ เราจะดูที่ด้านซ้ายนะคะ เราจะสังเกตเห็น H ไฮโดรเจน 2 อะตอม เป็นอะตอมอิสระ เราจะเก็บไว้ดุลสุดท้ายค่ะ เรามาดูที่ Fe นะคะ Fe ด้านซ้ายมี 3 อะตอม ด้านขวามี 1 อะตอม ดังนั้นเราจึงต้องเติม 3 หน้าโมเลกุลเพื่อทำให้อะตอมเท่ากันค่ะ ด้านซ้ายนะคะ O มี 4 ด้านขวา O มี 1 ดังนั้นเราจึงต้องเติม 4 หน้าโมเลกุล เพื่อทำให้ O มี 4 อะตอมเท่ากันค่ะ เมื่อเราเติม 4 เข้าไปแล้ว H ตรงนี้ก็จะคูณกันเป็น 8 H ตรงนี้ก็จะเป็น 8 อะตอมค่ะ ด้านซ้ายนะคะ H มี 2 อะตอม ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ H เป็น 8 อะตอมเท่ากัน เราก็ต้องเติม 4 ค่ะ เมื่อคูณกันแล้ว H ก็จะเป็น 8 อะตอมเท่ากันค่ะ เรามาเช็คกันทีละตัวนะคะ Fe มี 3 Fe ตรงนี้ก็มี 3 O มี 4 O ตรงนี้ก็มี 4 H มี 8 H ตรงนี้ก็เป็น 8 ค่ะ ดังนั้นสมการข้อนี้เท่ากันแล้วค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ด้านซ้ายจะมีออกซิเจน 2 อะตอม เป็นอะตอมอิสระ เราจะเก็บไว้ดุลสุดท้ายค่ะ เรามาดูที่ C นะคะ C มี 3 อะตอม C ตรงนี้มี 1 อะตอม ดังนั้นเราจึงต้องเติม 3 หน้าโมเลกุลเพื่อทำให้ C มี 3 อะตอมเท่ากันค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเติม 3 เข้าไปแล้ว O ตรงนี้นะคะ รวมกันก็จะเป็น 6 ค่ะ H นะคะ ด้านซ้ายมี 8 ด้านขวามี 2 ดังนั้นเราจึงเติม 4 เมื่อคูณกันแล้ว H ตรงนี้ก็จะเป็น 8 อะตอมเท่ากันค่ะ เรามาดู O ที่ด้านขวานะคะ ก็จะมี O ตรงนี้นะคะ รวมกันเป็น 6 6 บวกอีก 4 อะตอม O ด้านขวานะคะ มีทั้งหมด 10 อะตอม ด้านซ้ายนะคะ มี O แค่ 2 อะตอม ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ O มี 10 อะตอมเท่ากัน เราก็จะต้องคูณด้วย 5 เพื่อทำให้ O มี 10 อะตอมเท่ากันค่ะ เรามาดูกันอีกรอบนะคะ C มี 3 C ตรงนี้ก็มี 3 H มี 8 H ตรงนี้ก็มี 8 O มี 10 O ด้านนี้ 6 บวกอีก 4 เป็น 10 อะตอมเท่ากันค่ะ ดังนั้นสมการข้อนี้จึงเท่ากันแล้วค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ด้านซ้าย O มี 2 อะตอม เป็นอะตอมอิสระ เราจะเก็บไว้ดุลสุดท้ายค่ะ เรามาดูที่ C นะคะ C มี 1 อะตอม C ตรงนี้ก็มี 1 อะตอม ดังนั้น C จึงเท่ากันแล้วค่ะ S มี 2 อะตอม S ตรงนี้มี 1 อะตอม ดังนั้นเราจึงต้องเติม 2 หน้าโมเลกุล เพื่อทำให้ S มี 2 อะตอมเท่ากันค่ะ เมื่อ S เป็น 2 อะตอมเท่ากันแล้ว O ตรงนี้มี 2 อะตอม คูณอีก 2 ดังนั้น O ตรงนี้จึงมี 4 อะตอมค่ะ O ด้านขวานะคะ มี O ตรงนี้อีก 2 อะตอม เมื่อรวมกับ 4 อะตอมตรงนี้แล้วทำให้ O ด้านขวามี 6 อะตอมค่ะ ด้านซ้ายนะคะ มี O 2 อะตอม ดังนั้นเราจึงเติม 3 หน้าโมเลกุลค่ะ เมื่อรวมกันแล้ว O ตัวนี้ก็จะเป็น 6 อะตอมเท่ากันค่ะ เรามาเช็คกันอีกรอบนะคะ O มี 6 อะตอม O ตรงนี้เป็น 2 บวกอีก 4 ก็เป็น 6 อะตอมเท่ากันค่ะ C มี 1 อะตอม C ตรงนี้ก็มี 1 ดังนั้น C จึงเท่ากันแล้วค่ะ S มี 2 อะตอม S ตรงนี้ก็มี 2 อะตอม ดังนั้นสมการทั้งหมดที่เราดุลก็เท่ากันแล้วค่ะ